คุณอยู่กับ DM PODCAST และนี่คือ SHIT SPACE เรียนความสำเร็จจากความผิดพลาดไม่ต้องดราม่าเพราะมันคือเรื่องตลก
ค่ะ สวัสดีค่ะก็ยังอยู่กับรายการ
สวัสดีค่ะ
SHIT SPACE เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องที่ค่อนข้างจะตลบอบอวลไปด้วยความรักนิดนึงเนาะ ก็ก่อนที่จะไปเข้ารายการฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ทุกช่องทางของสาขา DM Digital Marketing ของเราเลยนะกันนะคะ ก็วันนี้เปลี่ยนหน้าที่จากเป็นตากล้องหลังกล้องมาเป็นพิธีกรหน้างานนะคะ แป๊บหนึ่งแทนน้องแป๊บหนึ่งเนาะ ก็อยู่กับไอซ์คนเดิมนะคะ ปี 3 ค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวให้ พวกเขาให้ทุกคนที่เป็นคนดูรู้จักกันเลยดีกว่าน้องๆมาจากที่ไหนและชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะ นามวาค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
สวัสดีค่ะออร์แกนค่ะมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเหมือนกันค่ะ
ค่ะไนท์นะคะรับบทเป็นพิธีกรอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะก็วันนี้เราจะมาฟังเรื่องความรักใสๆของน้องๆแถวๆนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงจะแซ่บแค่ไหน
ช่วง puppy love
เฮ้ย
รักใสๆหัวใจวาวุ่นนะเธอ
จริงน่าสนมาก จะเริ่มจากใครก่อนดีอ่ะ
แกใครเกิดก่อนใครเกิดทันที่ฉันพูดนี่ไม่เด็กแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> เอาเริ่มจากใครก่อนเริ่มจากใครก่อน
อ่ะหนูก็ได้
อ่ะ
ขอฟังประสบการณ์หน่อยสิเป็นยังไงความรักชอบรุ่นพี่เหรอ
เปล่าค่ะชอบรุ่นน้องเขาบอกว่ากินเด็กเป็นอมตะ
นี่
ค่อนข้างแบบ สุดอ่ะขอฟังซิเป็นยังไง
ก็แบบเหมือนเราเจอกันแบบว่าเราพยายามทำแบบเหมือนพรหมลิขิตแต่เป็นเราลิขิตเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบ อย่างเช่นแบบของหนูใช่ไหมหนูก็จะรู้ว่าแบบเขาชอบกินข้าวร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจะพยายามแบบเออไปกินข้าวร้านนี้ไปต่อแถวแบบจะได้เจอเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ผม
ช่วงนั้นเบื่อกับข้าวไปเลยปะถามจริงเบื่อไปเลยปะ
ไม่เบื่อค่ะเห็นหน้าเขาก็ไม่เบื่อแล้ว
อุ้ย
ข้าวอร่อยขึ้นมา300%เธอ
อุ้ย
ใช
แค่ได้เจอหน้า
่
ขนาดข้าวจืดยังหวานเลยอะ
เพื่อนงงปะกินไปยิ้มไปอยู่ๆก็กินไปยิ้มไปเพื่อนงงไหมในโต๊ะอะ
เพื่อนก็ไปต่อด้วยเหมือนกันค่ะ
<laughs> เอาแล้วเราล่ะเรามีแบบเหตุการณ์แบบความรักอะไรกับเราบ้างช่วง puppy love ก็ได้
มีอันนี้เรียกว่า puppy love ได้เลยเป็น
อ่ะ
feel แบบไม่รู้เรื่องความรักมาเจอกันอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เหมือนใช่ แต่ว่าก็จบกันอย่างไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะมันเริ่มยังไงมันเริ่มไงมัน
มันเริ่มจาก เขาทัก DM IG มาตอนตี 2:30หนูวัยรุ่นวัยรุ่นอ่านนิยายก็ยังไม่นอน ก็ เหมือนโปรไฟล์เขาอะไม่เหมือนคนไทยเลย หนูก็งงว่าแบบแต่เขาพิมพ์ภาษาไทยนะ
อืม
หนูก็เอาโอเคลูกครึ่งเขาบอกว่าแบบเธอชื่ออะไรหนูก็ตืดตืดไปเหมือน มัน
เป็นเหมือนความรักแบบใช้ translate ปะ
จริงใช่
เป็นไงเราเมื่อกี้บอกว่ามันจบกันแบบก็งงๆเริ่มก็งงจบก็งงเราแบบเออจบกันยังไง
เป็น feel จบแบบหายไปเลย แบบตื่นขึ้นมาไม่มีเขาแล้วอะไรเงี้ย
หายไปเลย
เฮ้ย
อารมณ์เหมือนแบบบอกไปอาบน้ำก่อนนะ
เฮ้ยแต่เรายังไม่รู้เลยนะว่าที่เป็นลูกครึ่งเนี่ยลูกครึ่งอะไร
ลูกครึ่งญี่ปุ่น
จริงเหรอเราชอบลูกครึ่งเหรอหรือเราแบบ
อุ้ย
ใช่ชอบชอบชอบ feel ลูกครึ่งเลย
จริงเหรอ
จริง
แล้วเขาได้ contact เรามาจากไหนอ่ะ
เขาออกว่าจากใน TikTok
อุ้ยแสดงว่า
เป็นดาว TikTok ดาว TikTok ท่านหนึ่งนี
ไม่ธรรมดา
่
นิดนึง
แล้วของออร์แกนนี่เป็นยังไงบ้างไหนเมาส์
ก็กับน้องคนนั้นใช่ไหมคะตอนนี้เลิกคุยกันไปแล้วไม่ได้คุยกันแล้วค่ะ
แรงอ่ะแต่ว่าก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะความรักแบบน่ารักน่ารักปะ
ก็ตอนแรกแบบคุยคุยกันตอนแบบน้องเขาจะจบมต้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบซื้อดอกไม้ไปให้หนูแบบลงทุนเดินไปซื้อเองเลยนะพี่
มันเป็นช่วง puppy love เธอมันจะแบบค่อนข้างหวานอะน่ารักอะ
จริง จริง
กุ๊กกิ๊กอะ
น่ารักอะแบบ แต่ตอนไปให้นี่แบบเป็นแบบมี feel อย่างไรอารมณ์ยังไงบ้าง
ก็เขินค่ะตอนแรกจริงๆเพื่อนเขาอ่ะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตตอนนั้นตอนแรกคิดว่าเขาจะไม่ลงมาแล้วแบบหนูก็เลยบอกว่าแบบเออเดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วนะเดี๋ยววางดอกไม้ไว้ให้เขาก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปหาพี่เลยก็ได้แล้วก็ลงมาหา
อุ้ย เป็นความรักที่แบบก็ดีนะแล้วตอนนี้อะความรักตอนนี้เป็นยังไงเมาส์
เหนื่อย
ตอนนี้ไม่มีคนคุยแล้วค่ะแบบยัง move on ไม่ได้
น้องอ๋ออ๋ออืมอ่าแล้วมามูเอามาคนนี้แล้วกันเนาะ <laughs> มูเอามาคนนี้แล้วกันเราแล้วเรา
คนนี้ก็ยัง move on ไม่ได้ค่ะ
อ้าว เป็นความรักที่แบบค่อนข้างที่จะเศร้า
แล้ว หลังจาก
มองไม่
ที่รู้ของเพื่อนไปแล้วว่าเพื่อนอะสเปคชอบ เอออะไรนะลูกครึ่งใช่ไหมของเราอะ ของเราเป็นไง
รุ่นน้อง
ก็ชอบแบบรุ่นน้องค่ะสูงยาวเขาดี
อุ้ย แล้วสเปคของเราเป็นยังไงอย่ายอม
ชอบหนุ่มตี๋ขาวสูงชอบคนสูงสูงเลย
อุ้ย
มันดูน่ากอดเนาะ เขาดูแบบ
เขาดูแบบ เขาดูขาเราอะ
<laughs>
ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกครึ่งก็ได้เนาะอย่างเงี้ย
ใช่แต่ขอสูงชอบคนสูง
จริงเหรอแต่ถ้าได้ลูกครึ่งก็คือดีใช่ไหม
จริง ดีมากดีมากเลย
อุ้ย
เลิศ แล้วแบบหลังจาก แบบที่คุยกับคนนั้นไปแล้วหายไปเลยอะมันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างไหมแบบคนใหม่ๆเข้ามามีเหตุการณ์อะไรใหม่เพื่อนเพื่อนบ้างไหม
เงียบ
เงียบเลยเหรอ
เงียบเลย
ทำไมอะ
DM ไม่แตกเลยอะ
ไม่มีแบบไม่มีสักนิดเลยมีมาจีบไหม
อะมี feel ขอ IG แบบเดินห้างแบบเธอครับเธอครับมีบ้าง
อ่าอ่าอ่า เหรอทักว่าอะไรทักครับ
ถ้าครับไม่ตอบนะ
อุ้ย แล้วทำยังไงถึงจะตอบผู้ชายต้องทักยังไง
ขอ feel reply ได้ไหมอะแบบ
อุ้ย
ลงเพลงก็แบบเธอเพลงอะไรอะมันจะ feel อ่อยชอบ
อ่ะแล้วของออร์แกนเป็นยังไงเมาส์
ตอนนี้ก็แบบมีคุยคุยบ้างค่ะแต่ว่ายังไม่จริงจัง
อุ้ย แล้วเรามาฟังเรื่องความรักของเขาแล้วเราอยากรู้เรื่องเคยผิดหวังบ้างไหม
ก็เคยค่ะ แบบเหมือนบางทีเราแบบเหมือนทุ่มเทกับความรักครั้งนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็แบบผิดหวังอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเราฮิวยังไงฮิวตัวเองให้แบบหายผิดหวัง move on ยังไง
สำหรับหนูคือมันต้องแบบเสียใจให้สุดเลยแบบว่าเราให้เวลาตัวเองอย่างเช่นแบบเราจะเสียใจแบบ2 อาทิตย์นี้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนี้เราก็จะแบบไม่เสียใจแล้วเราก็จะแบบ move on แล้วก็แบบไปหาคนที่ดีกว่าเดิมจะได้แบบไม่พลาดโอกาส
เลิศนะ เลิศ ชอบ
แล้วของน้ำว้านี่ยังไง
เราอะน้อง
ก็หวังมากก็ผิดหวังด้วยเหมือนกันแต่ถ้า ให้ move on เป็นคนติดเพื่อนก็อยู่กับเพื่อนเยอะๆค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะพอเราฟังถึงตรงนี้แล้วฝากถึงคนที่จะเข้ามาจีบหน่อยจะฝากถึงเขายังไงดี
อยากรู้จังเลยค่ะ นั่นสิคะ จะต้องแบบทักครับหรือเดี๋ยว DM แบบยังไงมา
ก็กินแคลเซียมเยอะๆเขาจะได้สูง
เนอะ
ก็ เอาไงได้ไหม
ได้
ได้ได้ได้
หนึ่งสอง
ก็แบบว่าเออ ถ้าแนะนำเข้าหาก็แบบเป็นเพื่อนของเพื่อนดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะเป็นคนที่แบบเหมือนเราคุ้นเคยหรือว่าเราแบบรู้จักอยู่แล้วใช่
เราแบบนี้เราแบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไร แบบว่าเป็นแฟนกับเพื่อนอะไรเงี้ยมีปัญหาคิดว่ามีปัญหาไหมในส่วนตัวตัวเองว่าแบบถ้าเป็นแฟนกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่กลัว ไม่กลัวเพื่อนของเขาชอบเราเหรอ
อืม
ให้เขาเป็นสื่อให้อ่ะ
เพื่อนเขาชอบเราเหรอ ก็ไม่มีนะคิดว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนของเพื่อนชอบเราก็คงไม่ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่กินของเพื่อน
อืม
ดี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 
อยากรู้อยากรู้ของพี่ค่ะ
อุ๊ย
<laughs> อยากรู้ของพี่ไนท์บ้างค่ะ
แรงมาก
อยากรู้ของพี่ไนท์บ้างค่ะ
อยากให้พี่ how to พวกหนูหน่อย
เออใช่
How
How to ยังไงไม่ให้นก
หนู
อ๋อ how to ยังไงไม่ให้น็อกก่อน เคยใช้ทฤษฎี21วันไหม
อ่าเคย
แต่นี่ส่งจะไม่มีเพลงจะส่งแล้ว21วันน่ะงงมากแล้วของพี่ไอซ์เป็นไงเมาส์
แต่ฉันอยู่ปี3แล้วฉันนี่ มีคนเข้าหัวเราะหลังกล้องอ่ะเธอคิดดูสิ <laughs> มีคนหัวเราะหลังกล้องอ่ะเธอ
น้องๆเขาต้องการ how to เราต้องให้เขา
ไม่มี how to ฉันไม่เคยเลยแกอายุ21สุดยอด อะฮะ
อายุมันแค่ตัวเลขไม่เป็นไร
ไม่มีประสบการณ์ด้วยฉันไม่สามารถแนะนำอะไรน้องเขาได้เลยฉันจะมาขอน้องเขาอยู่เนี่ย
โอ้ อุ๊ยแล้วน้องๆให้พี่ไอไหมขอ
<laughs> มาขอน้องแนะนำ
how to ให้พี่ไอหน่อย ที
How to ไม่นกเหรอ
โอ้ย
ใช่
ใช่
ให้คนเข้ามาจีบพี่ไอด่วน
พวกหนูยังนกเลยจะขอ how to กันหนู
เออ หนูยังนกอยู่เลยพี่แต่คิดว่าน่าจะเป็นการที่เหมือนแบบ เราแบบลองทำตัวเองให้ดูดีขึ้นทัศนคติ mindset ดีขึ้นอะไรประมาณนี้น่าจะมีคนเข้าหาเยอะ
ใช่
เราเคยไปจีบเขาก่อนไหม
ไม่เคยนะ
มีไหม
จริงรู้สึกว่าเป็นคนเข้าหาคนอื่นไม่เก่ง มันเลยยากเรารออย่างเดียวดีกว่า
ลองอย่างเดียวดีกว่าแล้วเราอ่ะเรา
เคยแค่คนเดียวคนล่าสุดที่เล่าไปค่ะเป็นคนแรกที่จีบเลย
อยากรู้ในมุมของคนจีบกับคนที่โดนจีบมันต่างกันยังไง
เราสองคนชอบแบบไหนชอบจีบหรือโดนจีบ
ชอบแบบ
ชอบโดนจีบ
หนูชอบจีบมากกว่าค่ะรู้สึกว่าถ้าโดนจีบมันแบบ มันไม่น่าสนใจแบบเขาพร้อมจะทำทุกอย่างให้เราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจีบเราจะได้รู้สึกว่าแบบเออเขาดูเล่นตัวดูยากดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่กลัวผิดหวังเหรอ ทำแบบเนี้ย
เป็นเรื่องปกติค่ะถ้ามีความรักก็ต้องผิดหวังเป็นเรื่องปกติ
คมเฉียบ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ข้อคิดจากน้องๆที่มาเทรนให้รุ่นพี่นะคะ <laughs> รุ่นพี่ที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์และไม่มี
เร็วมาก
และคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วตอนนี้ก็ไม่มีเหมือนกันเนาะก็ บรรยากาศของวันนี้นะคะก็คงจะตลบอบอวลไปด้วยความรักแบบน่ารักไว้ใสของน้องๆเนาะ
ใช่
อีพี่ที่ไม่มีอะไรก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะไม่ต้องไปใส่ใจกันมันมากนัก <laughs> ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆสองคนมากๆนะคะจากโรงเรียนเตรียมพัฒน์เนาะ ขอบคุณที่น้องแบบมาจอยแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ
เป็นประสบการณ์ที่น่ารักมากแต่มีผิดหวังบ้างนิดนึง
ใช่
ประสบการณ์ชีวิต
เอาล่ะค่ะก็ขอฝากช่องทางทั้งหมดของ DM Podcast นะคะไม่ว่าจะ Spotify IG Google Search ได้ Google Search ได้ Google Search แล้วเจอทุกอย่างเลยเธอ Search แล้วเจอแม้กระทั่งแบบ Facebook IG Spotify เคปะขอแถเข้าไป <laughs> จบไปแค่นี้นะคะก็ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ DM Podcast นะคะรายการ
ค่ะ
Shit Space ของเราในวันนี้
อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปด้วยนะยังมีที่ให้ติดตามเรื่อยๆเลยค่ะ
เย้ ปาปา
ขอบคุณนะคะ